พี่น้องครับ ที่สุดของคำว่าพระกรุก็คือจะเป็นพิมพ์ทรงเดียวกันก็แล้วแต่ครับ แต่จะต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่องค์เดียวครับ สามองค์นี้เป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนก หรือว่าเรียกว่าซุ้มกอดำ แต่เนื้อก็ไม่ดำเห็นไหมครับ เนื้อก็ไม่ดำองค์นี้เห็นไหมครับ นี่ครับ องค์นี้เนื้อสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อสีแดงสวยงามนะครับ ชัดเจนเป็นพิมพ์ที่ไม่มีกระหนกนะครับ รูปร่างล่ำสันบึกบึนหลังข้างนะครับ เห็นไหมครับ ข้างก็มีลักษณะรารักหลังเป็นลายกระดานเปลือกไม้ สวยงามครับผม องค์ที่สองพิมพ์เดียวกัน แต่ไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้จะออกเป็นโทนดำนะฮะเป็นโทนดำเห็นไหมครับ เป็นโทนดำสวยงามนะครับ ไม่มีกระหนกเหมือนกัน เรียกว่าซุ้มกอดำเหมือนกันพี่น้องครับ หลังข้างก่อนนะครับ แล้วก็หลังนะครับ คนละอย่างกับเมื่อกี้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ พิมพ์เดียวกัน แต่ไม่เหมือนกันหลังไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ พี่น้องครับ นี่นะครับพระกรุนะครับจะไม่เหมือนกัน องค์นี้ก็พิมพ์เดียวกันครับ ออกเป็นสีไพรแห้งเห็นไหมครับ สวยงาม สวยงามเหลือเกินครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นความสวยงามได้เห็นไหมด้านข้างนี่ด้านหลังครับ องค์นี้หลังเรียบครับ หลังเรียบเห็นไหมครับ หลังเรียบนะครับ งดงามเหลือเกินพี่น้องครับ ขยายให้พี่น้องเห็นจะจะเน่ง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 และก็เน่งเน่งครับเห็นไหมครับ องค์แรกครับองค์ที่สามนี่ครับ องค์ที่สองกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับเน่ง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 และก็เน่งเน่งครับ ด้านข้าง และก็เน่งเน่งด้านหลังเห็นไหมครับ โอ้โหความโหดความเหี่ยวความสวย มันจังบาดอกบาดใจอะไรขนาดนี้พี่น้องที่รักครับ สุดยอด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 โอ้โหและองค์นี้นี่ครับก็พิมพ์เดียวกันเหมือนกันครับ แต่เนื้อคนละอย่างเห็นไหมครับ องค์นี้จะเป็นสีเนื้อในสีอิฐนะครับสีออกแดงครับนี่ครับสวยงามไหมครับ สีนี่ครับมีเห็นถ้าสีนี้เราจะเจอว่านดอกมะขามนี่ไงครับว่านแร่ดอกมะขามสีแดงๆนี้นะครับ ความจริงก็คือแร่เหล็กชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ด้านหลังสวยงาม บาดอกบาดใจ ท่านใดที่ชอบพระเบญจภาคีหรือพระซุ้มกอ สวยงามสุดติ่งครับพี่น้องที่เคารพครับสามองค์นี้ สุดยอดของคำว่าพระกรุก็คือ แม้จะเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน ก็ต้องไม่เหมือนกันเลย แม้แต่องค์เดียวถ้าเหมือนกันทุกประการ 100%เมื่อไหร่ แสดงว่าเป็นพระปลอมครับผม